สวัสดีครับ หลังจากที่ในตอนที่แล้วครับ เราได้เห็นการสร้างปรัชญาการลงทุนที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Warren Buffett และก็ George Soros กันไปแล้ว ในวันนี้ครับเราจะมาดูกันว่าทำไม Warren Buffett และ George Soros ถึงพัฒนาระบบที่มีความเหมาะสมเข้ากับนิสัยและบุคลิกของตัวเองในการเลือกซื้อหุ้น และทั้งสองคนมีเทคนิคและวิธีที่ต่างกันยังไง และก่อนที่จะเข้าเนื้อหาที่น่าสนใจในวันนี้ครับ ผมต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนวิดีโอดีๆอย่าง gofx Grow Together อยู่เคียงข้างคุณตลอดเส้นทางการลงทุน และในวันที่ 4 เมษายนที่จะถึงนี้ครับ ทาง gofx จะมีการจัดงานสัมมนาการลงทุนมีความสุขซีรีส์ 4 ในหัวข้อ Gold Trading ซึ่งเป็นงานสัมมนาออนไลน์ที่จะพูดถึงการวิเคราะห์ตลาดทองคำโดยอาจารย์หยงเกิดมาเทรด ซึ่งเป็นโปรเทรดเดอร์มือทองระดับประเทศ และถ้าหากท่านใดสนใจที่จะเข้าฟังงานสัมมนานี้ครับ ก็สามารถลงทะเบียนได้ที่ใต้ description ที่ผมจะทิ้งเอาไว้ในคลิปนี้นะครับผม เอาละครับ เรามาเข้าเนื้อหาที่น่าสนใจของในวันนี้กันได้เลยครับ นิสัยการลงทุนของ Warren Buffett และ George Soros บทที่ 7 วัดอย่างไรได้อย่างนั้น จงพัฒนาระบบที่มีความเหมาะสมเข้ากับนิสัยของตัวเองในการเลือกหุ้น หาจังหวะเข้าซื้อและก็ขาย กิลเบลกเคยกล่าวเอาไว้ว่า ผมเชื่อว่าระบบใดๆที่สร้างขึ้นมานั้น น่าจะเป็นประโยชน์หรือใช้ให้ได้ผลประสบความสำเร็จได้ ด้วยมือคนที่คิดระบบขึ้นมา ง่ายกว่าการที่คนอื่นจะนำระบบไปใช้ จึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องทำระบบให้เหมาะสมกับผู้ใช้ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วคุณคงไม่มีความมั่นใจที่จะทำตามระบบนั้น จงพัฒนาระบบที่มีความเหมาะสมเข้ากับนิสัยของตัวเองในการเลือกลงทุน แล้วหาจังหวะเข้าซื้อและก็ขาย นักลงทุนชั้นเซียนนั้นจะพัฒนาและทดสอบระบบ เฉพาะตัวในการเลือกหุ้น หาจังหวะเข้าซื้อและก็ขาย ส่วนนักลงทุนทั่วไปนั้นไม่มีระบบอะไรทั้งนั้นครับ หรือไม่ก็เอาระบบของคนอื่นมาใช้ โดยไม่ได้ทดสอบหรือปรับให้เข้ากับบุคลิกของตัวเอง ดังนั้น ปรัชญาของนักลงทุนชั้นเซียนทุกคนจึงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีหลักเกณฑ์และก็วิธีในการลงทุนของพวกเขาเอง เกณฑ์ในการลงทุนนั้นจะอธิบายให้เห็นว่าพวกเขากำลังมองหาการลงทุนประเภทไหนอยู่ ส่วนวิธีคือชุดของกฎเกณฑ์ต่างๆ ว่าจะทำอะไร เมื่อได้พบกับการลงทุนที่เหมาะสมกับเกณฑ์การลงทุนของตัวเองแล้ว ปัจจัยที่จะหลอมรวมทุกอย่างคือคำตอบของคำถามที่ว่าคุณกำลังวัดอะไรอยู่ สิ่งที่นักลงทุนชั้นเซียนใช้วัด แน่นอนครับว่ามันเป็นเกณฑ์ในการลงทุนของพวกเขาเอง จะบอกว่าพวกเขานั้นจะลงทุนในอะไร และธรรมชาติของการลงทุนนั้นเป็นอย่างไร จะซื้อเมื่อไหร่ จะขายเมื่อไหร่ เกณฑ์ในการลงทุนนั้นยังบอกอีกว่า นักลงทุนผู้นั้นมีวิธีการมองหาการลงทุนที่เหมาะสมกับตัวเองได้ยังไง เป้าหมายของบัฟเฟตต์ก็คือ มองหาการลงทุนมูลค่า1ดอลลาร์ ซึ่งขายในราคาที่ต่ำกว่านั้น เกณฑ์ในการลงทุนของเขาอาจสรุปได้ว่าเขาต้องการธุรกิจที่มีคุณภาพในราคาที่เหมาะสม ดังนั้นสิ่งที่เขาวัดก็คือคุณภาพของธุรกิจนั่นเอง ส่วนเป้าหมายของโซรอสนั้นก็คือ การทำกำไรจากการผันผวนทางอารมณ์ของหุ้นตลาด ก็ตัดสินใจบนพื้นฐานของสมมติฐาน เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่กำลังจะมาถึง สิ่งที่โซรอสวัด จึงเป็นคุณภาพของสมมติฐานของเขา และการดำเนินไปของเหตุการณ์นั่นเอง ในการประยุกต์เกณฑ์การลงทุนมาใช้ นักลงทุนชั้นเซียนแต่ละคนได้พัฒนาระบบการลงทุนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวขึ้นมาครับ แม้ว่าวิธีการจะต่างกันมาก แต่ระบบของพวกเขานั้นล้วนสร้างมาจากองค์ประกอบสำคัญ 12 ประการดังต่อไปนี้ครับ 1. คุณจะซื้ออะไร 2. คุณจะซื้อเมื่อไหร่ 3. จะซื้อที่ราคาเท่าไหร่ 4. จะซื้ออย่างไร 5. จะซื้อเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของพอร์ต 6. การเฝ้าระวังการลงทุน 7. จะขายเมื่อไหร่ 8. ตัวช่วยและโครงสร้างของพอร์ต 9. กลยุทธ์ในการค้นหา 10. การป้องกันเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเช่น การพังครืนของตลาด 11. การจัดการกับความผิดพลาด 12. จะทำยังไงเมื่อระบบนั้นไม่ work กระบวนการในการลงทุนของโซลอสนั้น เริ่มต้นด้วยการสร้างสมมติฐานขึ้นมาก่อนครับ เหมือนที่ผู้ช่วยของเขาในกองทุนควอนตัมเคยเล่าให้ฟังเอาไว้ว่า โซลอสนั้นพูดเสมอว่าให้ลงทุนก่อน แล้วค่อยหาข้อมูลทีหลัง วิธีการของโซลอสก็คือตั้งสมมติฐานขึ้นมาครับ เอานิ้วเท้าแหย่ลงไปในตลาด ด้วยการเปิดสัญญาณเล็กๆ และดูว่าสมมติฐานนั้นถูกหรือผิด ทำไมตัวของโซลอสจึงต้องทดสอบสมมติฐานด้วยล่ะ อาจเป็นเพราะเขาไม่แน่ใจว่าสมมติฐานไหนเป็นจริงนะสิครับ หรืออาจไม่แน่ใจว่าควรลงทุนในช่วงเวลาไหนดี การทดสอบสำหรับโซรอสคือการลองฟังเสียงตลาดว่าควรจะทำอะไรต่อไป หากทดสอบแล้วได้เงินก็เท่ากับตลาดกำลังบอกเขาว่าถูกต้อง เขาก็จะซื้อหรือ short เพิ่ม เพื่อสร้าง position ของตัวเองให้ใหญ่ขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าทดสอบว่าเสียเงิน ก็แปลว่าตลาดนั้นกำลังบอกว่าเขาผิด เขาก็จะออกทันทีครับ หรืออาจทดสอบสมมติฐานเดิมอีกครั้งในภายหลัง หรือไม่ก็ทบทวนก่อน หากใช้ไม่ได้จริงๆ จึงค่อยล้มเลิก เวลาผมอธิบายวิธีของโซรอสให้เพื่อนฟัง เพื่อนผมนั้นมักจะบอกว่านายอาจจะเจ๊งก็ได้นะถ้าทำอย่างนั้น ถ้าคุณเสียเงินจากการทดสอบอย่างต่อเนื่องครั้งแล้วครั้งเล่าก็อาจจะเจ๊งได้อยู่ครับ แต่อย่างไรก็ตาม ใครๆก็ต้องสมมุติฐานอะไรก็ได้เกี่ยวกับอนาคต ซึ่งจริงๆแล้วเราทุกคนก็ล้วนทำเช่นนั้นอยู่เสมอครับ ดังนั้นหากโซลอสทดสอบสมมติฐานของตัวเองไปเรื่อยๆ โดยที่คุณภาพของสมมติฐานไม่ได้สูงกว่าคนทั่วไป เขาก็ย่อมเสียเงินจำนวนมาก โดยไม่มีหนทางได้เงินคืนเลย แท้ที่จริงแล้วโซลอสจะทำการทดสอบก็ต่อเมื่อเขามีสมมติฐานที่คุ้มเพื่อจะทดสอบเท่านั้น ความแตกต่างคือเขามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับตลาด และผู้เล่นในตลาดณเวลานั้น รวมถึงเข้าใจความเชื่อมโยงกันของเหตุการณ์ต่างๆ ที่ดูเหมือนว่าจะไม่เกี่ยวข้องกันอีกด้วย ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งนี่เองครับนำไปสู่การลงทุน จนทำให้เขานั้นเป็นที่รู้จักกันในนามของบุรุษผู้ล้มธนาคารแห่งชาติอังกฤษ โซลอสนั้นทำกำไรได้เมื่อสมมติฐานของเขาเป็นจริง สมมติฐานที่เขามีต่อเงินปอนด์จะตั้งขึ้นมาจากเหตุการณ์จริง ดังนั้น เวลาที่ควรขายเงินปอนด์ก็คือทันทีที่เงินปอนด์แยกตัวออกมาจากอัตราแลกเปลี่ยนยุโรป แต่จุดเริ่มต้นและจุดจบของแนวโน้มค่าเงิน ก็ไม่อาจบ่งบอกได้ชัดเจนเสมอไปครับ เหมือนในปี 1985 ตัวของโซลอสนั้น short เงินดอลลาร์อย่างหนัก หลังจากค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาก ตั้งแต่โรนัลด์ เรแกนเป็นประธานาธิบดีเป็นต้นมา ส่งผลให้การนำเข้าของสหรัฐเพิ่มสูงขึ้น สวนทางกับการส่งออกที่ลดต่ำลงมาก ชาวอเมริกันในแวดวงอุตสาหกรรมต่างกดดันให้ทำเนียบขาวทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้เงินค่าดอลลาร์นั้นอ่อนลง ในสุดสัปดาห์ของวันที่ 22 กันยายน ปี 1985 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐ อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมนีตะวันตกและญี่ปุ่น มาประชุมร่วมกันที่โรงแรมพลาซ่าในนิวยอร์ก และลงมติว่าจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นอ่อนค่าลง โซลอสนั้นได้ข่าวนี้ทันทีครับ และใช้เวลาตลอดค่ำวันอาทิตย์ในนิวยอร์กเพื่อเปิดสัญญาณรอเงินเยนและเงินมาร์คให้เพิ่มขึ้นในโตเกียว ซึ่งตอนนั้นเป็นเวลาเช้าของวันจันทร์แล้ว เมื่อโซลอสมาถึงที่ทำงานในเช้าวันถัดมา ก็ได้กำไรไปแล้ว 40 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพียงชั่วข้ามคืน นักค้าเงินบางส่วนก็ทำกำไรได้เช่นกัน เหมือนที่ตัวของดรักแคมิลเลอร์กล่าวไว้ในภายหลังว่า เหมือนกับว่าอยู่ๆโซลอสก็ผุนผันออกประตูไป แล้วนักค้าจำนวนมากก็วิ่งตามไปเป็นพรวน การที่เขาหยุดขายเงินเยนทำให้คนอื่นทำตาม ก็ในเมื่อรัฐบาลเพิ่งจะบอกเขาว่า พอถึงปีหน้าเงินดอลลาร์จะลดค่าลง แล้วเรื่องอะไรก็จะยอมเป็นหมูในอวย โดยไม่ซื้อเงินเยนเพิ่มขึ้นล่ะ ในขณะที่นักค้าจำนวนมากมองการอ่อนค่าลงของเงินดอลลาร์เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งเดียว แต่ตัวของโซลอสครับกลับมองว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของแนวโน้มหลาย ๆ อย่าง ก็ในเมื่อธนาคารแห่งชาติของทุกประเทศทั่วโลกต่างเดินไปในทางเดียวกันกับคุณ คุณจะผิดได้ยังไงกันล่ะครับ ในที่สุดเงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงจริง ๆ และโซลอสก็ทำกำไรได้ถึง 150 ล้านดอลลาร์ จากการที่เงินดอลลาร์อ่อนค่าลงในครั้งนี้ เขายังไม่ขายเงินดอลลาร์ทิ้งนะครับ จนกว่าการอ่อนค่าจะดำเนินไปถึงจุดสิ้นสุดวัฏจักรของมันแล้ว ราคาคือสิ่งที่คุณจ่าย มูลค่าคือสิ่งที่คุณได้ นี่คือเครื่องหมายการค้าอย่างหนึ่งในการลงทุนของบัฟเฟตต์ครับ นั่นก็คือการซื้อธุรกิจทั้งบริษัทอย่างเช่น C&D หรือลงทุนเพื่อให้ได้สัดส่วนความเป็นเจ้าของมากๆ เหมือนอย่างที่เขาซื้อหุ้นของโคคาโคล่าสำหรับตัวของบัฟเฟตต์แล้วความแตกต่างระหว่างการเป็นเจ้าของบางส่วน กับการเป็นเจ้าของทั้งหมดแทบจะไม่ต่างกันเลยครับ เพราะเน้นไปที่สิ่งเดียวเท่านั้นก็คือคุณภาพของธุรกิจ หัวใจของวิธีการลงทุนแบบบัฟเฟตต์ก็คือ การวัดมูลค่าของธุรกิจ และในการวัดมูลค่านั้น เขาได้เอาหลักเกณฑ์ที่มีความชัดเจนแจ่มแจ้งมาใช้ หลักเกณฑ์ข้อแรกของเขาก็คือ ฉันเข้าใจธุรกิจนี้หรือไม่ หากบัฟเฟตต์ไม่เข้าใจในธุรกิจไหน ตัวของเขาจะไม่มีวันประเมินคุณภาพหรืออ่านอนาคตของธุรกิจนั้นได้ เพราะเขาวัดมูลค่าของธุรกิจไม่ได้นั่นเองครับ สำหรับตัวของบัฟเฟตต์มูลค่าของบริษัทหนึ่งก็คือค่าปัจจุบันของรายรับในอนาคตของธุรกิจ ดังนั้นเขาจึงจำเป็นต้องคาดการรายรับของธุรกิจไปล่วงหน้า 10-20 ปี ซึ่งคุณไม่มีทางทำเช่นนั้นได้เป็นอันขาดครับ ถ้าไม่เข้าใจในตัวของธุรกิจจริงๆ ตัวของบัฟเฟตต์นั้นโดนวิจารณ์บ่อยครับ ถึงการที่เขาไม่ยอมซื้อบริษัทไฮเทค โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในยุคที่ตลาดหุ้น .com นั้นกำลังบูม พวกบ้าหุ้นเทคโนโลยีทั้งหลายต่างบอกบัฟเฟตต์ว่าบัฟเฟตต์นั้นหลุดวงโคจรไปแล้ว แต่บัฟเฟตต์นั้นกลับเขียนเอาไว้ว่า สำหรับธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนอย่างรวดเร็วตลอดเวลา เราแทบจะไม่มีทางประเมินมูลค่าในระยะยาวของธุรกิจอย่างแม่นยำได้เลย เมื่อ 30 ปีก่อนหน้านี้ เราเคยรู้หรือเปล่าว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมทีวีหรือคอมพิวเตอร์ แน่นอนว่าเราไม่รู้ และทำไมผมและมังเกอร์ควรเชื่อว่าเรานั้นจะคาดการณ์ธุรกิจที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วพวกนั้นได้ล่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังคงยึดมั่นกับอะไรที่ง่ายๆต่อไป ทำไมจะต้องไปงมเข็มในมหาสมุทรทั้งที่มีเข็มวางอยู่จะๆตรงหน้าด้วยล่ะ ในยุคที่เทคโนโลยีกำลังบูมครับ ตัวของบัฟเฟตต์นั้นยังคงยึดมั่นในระบบของเขาต่อไป เหมือนที่เขาได้เคยทำมาตลอด เขาแจ้งให้ผู้ถือหุ้นทราบถึงธุรกิจที่ Berkshire and Hathaway เพิ่งเข้าไปซื้อในรายงานประจำปี 2001 ว่า เขาได้ก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 ด้วยการเข้าสู่อุตสาหกรรมที่หวือหวาสุดๆอย่างอิฐ พรม ฉนวน และสี อย่าตื่นเต้นจนหัวใจวายนะครับ การเน้นไปที่ธุรกิจที่ฉันเข้าใจ เป็นการแสดงถึงขอบเขตแห่งความชำนาญของบัฟเฟตต์ครับ และตราบใดที่เขายังอยู่ในขอบเขตนั้น เขาก็จะยังคงลงทุนโดยมีความเสี่ยงต่ำที่สุดได้เสมอ การลงทุนที่เข้าใจได้ง่ายที่สุดของบัฟเฟตต์ก็คือโคคาโคล่าครับ ในปี 1988 เขาซื้อหุ้นจำนวน 113 ล้านหุ้นในโคคาโคล่าในราคาเฉลี่ยที่ 5.22 ดอลลาร์ต่อหุ้น บัฟเฟตต์พูดอยู่เสมอว่าธุรกิจของโคคาโคล่านั้น โดยธรรมชาติและเป็นธุรกิจที่ยากต่อการเปลี่ยนแปลง และคำถามก็คือ แล้วเพราะอะไรเขาถึงไม่ซื้อหุ้นของโคคาโคล่าตั้งนานก่อนหน้านี้ล่ะ เหตุผลเดียวก็คือโคคาโคล่าในตอนนั้นยังไม่เข้าเกณฑ์ในการลงทุนของเขานั่นเองครับ เกณฑ์ในการลงทุนของบัฟเฟตต์แบ่งออกได้เป็น 5 ข้อดังนี้ครับ 1 คือผมเข้าใจในธุรกิจนี้หรือไม่ บัฟเฟตต์นั้นเข้าใจเฉพาะธุรกิจง่ายๆ อย่างลูกกวาด หนังสือพิมพ์ น้ำอัดลม รองเท้า และก็อิฐ เขาจำแนกว่าสิ่งเหล่านี้คือขอบข่ายแห่งความชำนาญ และไม่เคยออกไปจากขอบข่ายนี้ เขาอยากมองให้ออกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอีก 5 ปี 10 ปี 15 ปีข้างหน้าจากนี้ จะส่งผลกระทบต่อสถานะทางเศรษฐกิจของธุรกิจยังไงบ้าง ถ้าเรามองอนาคตไม่ออกก็อย่าไปสนใจธุรกิจนั้นเลย เกณฑ์ที่ 2 ธุรกิจนี้มีสถานะทางเศรษฐกิจที่น่าดึงดูดใจหรือไม่ หลีกเลี่ยงธุรกิจที่โดนรัฐบาลเข้ามากำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆ ซึ่งบริษัทต้องเป็นฝ่ายกำหนดราคาและสร้างผลตอบแทนให้กับผู้เป็นเจ้าของได้เอง หลีกเลี่ยงอุตสาหกรรมที่ต้องลงทุนสูงอย่างต่อเนื่อง จงลงทุนในบริษัทที่มีเงินสด มีกำไร หรือแหล่งเงินกู้ง่ายๆ ที่ทำให้มีเงินพอที่จะลงทุน และก็พึงหลีกเลี่ยงบริษัทที่มีหนี้สินมากเกินไป มองหาบริษัทที่มีสิ่งที่เขาเรียกว่าแฟรนไชส์ ปราการป้องกันคู่แข่ง กำแพงภาษี ตัวอย่างก็เช่น บริษัทที่มีต้นทุนต่ำสุดในอุตสาหกรรม อย่างเช่น Nebraska Furniture Mart มีแบรนด์เนมอันทรงพลังอย่างโคคาโคล่า มีผลิตภัณฑ์คุณภาพดีที่ตั้งราคาสูงได้อย่าง C&D เป็นผู้ครอบครองตลาดอย่าง Washington Post กฎเกณฑ์ที่ 3 สถานะทางเศรษฐกิจที่น่าดึงดูดใจนั้นมีความยั่งยืนหรือไม่ ให้เลือกบริษัทที่มีการบริหารจัดการที่ช่วยสร้างปราการป้องกันคู่แข่ง เลือกธุรกิจที่อุปสงค์ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เช็คดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงใดบ้างที่อาจกระทบต่อแฟรนไชส์ของธุรกิจ เกณฑ์ที่ 4 ผู้บริหารจัดสรรเงินทุนอย่างเป็นเหตุเป็นผลหรือไม่ ตัวของบัฟเฟตต์นั้นต้องการผู้บริหารที่บริหารธุรกิจเหมือนเป็นบริษัทของตัวเองครับ โดยจะไม่ตัดสินใจทำอะไรเพื่อตอบสนองตัวเองโดยเอาบริษัทเข้าไปเสี่ยง หากผู้บริหารไม่สามารถเอากำไร1ดอลลาร์ไปลงทุนเพื่อให้ได้มูลค่าอีก1ดอลลาร์ ก็ควรเอาเงินทุนไปคืนให้ผู้ถือหุ้น ด้วยการจ่ายเป็นเงินปันผลเพิ่มเติม หรือซื้อหุ้นคืนซะดีกว่ากฎเกณฑ์ที่ 5 ผมอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจนี้หรือไม่ หากมีผู้บริหารชุดนี้ ตัวของบัฟเฟตต์นั้นจะลงทุนเฉพาะบริษัทที่บริหารโดยคนที่มีความซื่อสัตย์และมีความสามารถเท่านั้นครับ โดยเป็นคนที่เขาชื่นชมและไว้วางใจ ต้องเป็นผู้บริหารที่มีความศรัทธา ซื่อสัตย์และรอบคอบ ผู้ที่กล้าแจ้งข่าวร้ายแก่ผู้ถือหุ้น และกล้าพูดความจริงกับตัวเอง ซึ่งอันหลังนี้สำคัญที่สุดครับ กฎเกณฑ์ที่ 6 บริษัทให้ผลตอบแทนต่อผู้เป็นเจ้าของสูงกว่าค่าเฉลี่ยหรือไม่ ยิ่งผลตอบแทนต่อผู้เป็นเจ้าของสูงเท่าไหร่ บริษัทก็มีกำไรที่จะเอาไปลงทุนเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นครับ ยิ่งผลตอบแทนต่อส่วนของผู้เป็นเจ้าของสูงเท่าไหร่ มูลค่าของบริษัทในแต่ละปีก็จะเพิ่มเร็วขึ้นเท่านั้น และกฎเกณฑ์สุดท้ายครับ ผมชอบราคานี้หรือไม่ ตัวของบัฟเฟตต์นั้นจะลงทุนก็ต่อเมื่อราคามีส่วนต่างแห่งความปลอดภัย ซึ่งเขาลงทุนโดยได้ส่วนลดจากมูลค่าของบริษัทที่เขาประเมินไว้ หากบริษัทเข้าเกณฑ์ทุกอย่างแต่ราคาสูงไป ตัวของบัฟเฟตต์ก็ไม่ซื้อ จบตอนที่ 6 นิสัยการลงทุนของ Warren Buffett และ George Soros ในตอนหน้าครับตอนที่ 7 เราจะมาดูกันว่าทำไมตัวของ Warren Buffett ถึงพูดว่าการกระจายการลงทุนเป็นการป้องกันความเสี่ยงสำหรับคนที่ปล่อยปละละเลย แต่ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรเลยสำหรับคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ทำไมนักลงทุนชั้นเซียนถึงเชื่อว่าการกระจายการลงทุนนั้นเป็นเรื่องของมือสมัครเล่น และทำไมนักลงทุนมือสมัครเล่นถึงไม่มีความมั่นใจที่จะลงทุนมากๆไม่ว่าจะเป็นการลงทุนอะไรก็ตาม ซึ่งเนื้อหาที่น่าสนใจทั้งหมดนี้ก็สามารถติดตามฟังได้ในวันพรุ่งนี้ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชม สวัสดีครับ